บทเฝ้าเดี่ยวซีรีส์ สี่สิบ วันในชุมชนแห่งความรัก วันนี้เป็นวันที่เก้าแล้วนะครับ หัวข้อพระคัมภีร์วันนี้สำหรับใคร่ครวญและสนทนากับพระเจ้า ก็คือ หนึ่ง โครินธ์ บทที่สาม ข้อหก ข้าพเจ้าปลูก อปอลโลรดน้ำ แต่พระเจ้าทรงทำให้เติบโต จากพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับพี่น้อง ท่านอาจารย์เปาโลกำลังกล่าวว่า งานรับใช้พระเจ้า งานประกาศข่าวประเสริฐของท่านนั้น ถ้าทำเพียงลำพังคนเดียว ก็จะเกิดผลน้อย แต่ถ้ามีหุ้นส่วนในพันธกิจหรือมีทีมร่วมรับใช้พระเจ้าด้วยกัน งานรับใช้พระเจ้าก็จะเกิดผลมาก จะเจริญเติบโตได้มากกว่าการรับใช้เพียงลำพังคนเดียว พี่น้องที่รักครับ กลุ่มเซลล์หรือกลุ่มแคร์ในบางคริสตจักร มีความเข้าใจเพียงแค่ว่าเป็นกลุ่มสามัคคีธรรม คือคิดแค่เข้ากลุ่มเพียงเพื่อพี่น้องคริสเตียนจะได้มาพบปะเจอกันกับเพื่อนๆที่มีความเชื่อในพระเจ้าเหมือนกัน ทานข้าวด้วยกัน ร้องเพลงด้วยกัน หนุนใจและเสริมสร้างกันและกันด้วยพระคำพระเจ้า อธิษฐานเผื่อกันแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านอย่างสบายใจ แต่พี่น้องครับอันที่จริงแล้ว เป้าหมายที่แท้จริงในการเข้าร่วมในกลุ่มเซลล์หรือกลุ่มแคร์ไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะครับ แต่พระเจ้ามีเป้าหมายและมีแผนการที่จะให้คุณและเพื่อนๆพี่น้องในกลุ่มของคุณ ร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ออกไปเชิญสายสัมพันธ์คนรู้จัก ซึ่งเป็นคนที่ยังไม่เชื่อ ยังไม่ได้รับพระคุณความรักของพระเจ้า จะได้มีโอกาสมาเข้าร่วมกลุ่มของคุณด้วย เพื่อพวกเขาก็จะได้มีโอกาสได้ยินคำพยาน ได้ยินข่าวประเสริฐ ได้เห็นชีวิตและได้แตะชีวิตของผู้เชื่อหลายๆคนในกลุ่ม แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะได้มีโอกาสทำงานในใจของเขา เปิดใจเขาให้เขาต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิต นี่จึงเป็นวัตถุประสงค์ที่ครบถ้วนสมบูรณ์ของการตั้งกลุ่มสามัคคีธรรม หรือกลุ่มย่อย หรือกลุ่มเซลล์ หรือกลุ่มแคร์นะครับ พี่น้องครับกิจกรรมในการรับใช้พระเจ้านั้นก็มีหลายอย่าง ซึ่งแล้วแต่ว่าพระเจ้าจะจัดวางคุณไว้เป็นจิ๊กซอว์ใดในกลุ่มของคุณ ตามความถนัดตามพรสวรรค์ และตามของประทานของคุณนะครับ ในปัญญาจารย์บทที่สี่ข้อเก้าถึงสิบก็กล่าวว่า สองคนก็ดีกว่าคนเดียว เพราะว่าเขาทั้งสองย่อมได้รับผลตอบแทนอย่างดีสำหรับการงานของพวกเขา เห็นไหมครับพี่น้อง พระคัมภีร์ข้อนี้มันไม่ได้ใช้กับงานรับใช้พระเจ้าเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณประกอบอาชีพการงานหรือทำธุรกิจ คุณก็จำเป็นที่จะต้องมีหุ้นส่วนทีมงาน เพื่อจะได้มีคนมาเสริมจุดอ่อนจุดแข็งของกันและกัน พี่น้องครับผมทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซด้านท่องเที่ยวและด้านสุขภาพ ผมเองก็ไม่ได้เก่งไปซะทุกเรื่องนะครับ ผมรู้ดีในจุดอ่อนจุดแข็งของตัวเอง และผมก็อธิษฐาน อยู่ทุกวันขอหุ้นส่วนทีมงานที่จะมาช่วยหนุนเสริมกันและกัน และก็แบ่งปันผลตอบแทนกัน เพราะว่าอะไรล่ะครับ ก็เพราะพระคัมภีร์ข้อนี้กล่าวว่าสองคนย่อมดีกว่าคนเดียว คือมันไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะครับ แต่ผลลัพธ์ความสำเร็จของงานมันจะเป็นแบบทวีคูณเลยนะครับ ท่านอาจารย์เปาโลก็กล่าวไว้ในหนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อหก ซึ่งเป็นข้อพระคัมภีร์สำหรับเฝ้าเดี่ยวในวันนี้ก็คือ ข้าพเจ้าปลูกอปอลโลรดน้ำ แต่พระเจ้าทรงทำให้เติบโต ท่านอาจารย์เปาโลหมายถึง ถ้าเป็นงานเกษตรเพาะปลูก เขาเป็นคนปลูก ส่วนอปอลโลเป็นคนรดน้ำ และพระเจ้าก็เป็นผู้ทำให้ต้นไม้เติบโต เห็นไหมครับพี่น้อง ดังนั้น ในส่วนของการ ทำงานรับใช้พระเจ้าในกลุ่มเซลล์หรือในกลุ่มแคร์ บางคนในกลุ่มของคุณก็อาจจะเป็นคนปลูก บางคนก็เป็นคนรดน้ำ คุณ จำเป็นจะต้องมีหุ้นส่วนหรือมีทีมงานมาร่วมรับใช้ด้วยกันนะครับ และที่สำคัญซึ่งขาดไม่ได้ในทีมของคุณเลยก็คือพระเจ้า กลุ่มของคุณจะไม่มีวันเติบโตเกิดผล ถ้าคุณไม่ได้เชิญพระเจ้าเข้ามามีส่วนร่วมในกลุ่มของคุณ พี่น้องครับ ถ้าคุณยังไม่เคยมีประสบการณ์นำใคร มารับพระคุณความรอดจากพระเจ้าเลย วันนี้ อาจเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตคุณ เพียงแค่คุณเข้าร่วมกับกลุ่มเซลล์หรือกลุ่มแคร์ ที่กระตือรือร้น ในการรับใช้พระเจ้าประกาศ และสร้างสาวก ของพระเยซูคริสต์ จากนั้นคุณก็เสนอตัวที่จะเข้าช่วยในกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่ง ที่คุณถนัด คุณก็จะไม่จำเป็นต้องทำงานรับใช้พระเจ้าเพียงลำพังคนเดียวแล้วนะครับ พระเจ้าทรงมีน้ำพระทัยที่จะให้คริสเตียนเราทำงานรับใช้พระองค์ร่วมกัน และก็ช่วยเหลือกัน ด้วยของประทานที่แตกต่างกัน พร้อมๆไปกับการร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่ประทับอยู่ภายในผู้เชื่อแต่ละคนนะครับ พี่น้องที่รักแล้วจะเริ่มต้นอย่างไร ในการรับใช้พระเจ้าผ่านกลุ่มเซลล์หรือกลุ่มแคร์ของคุณ ผมขอแนะนำให้เริ่มต้นจากการ จับกลุ่มกันอธิษฐานด้วยกันซะก่อนเลยนะครับ ทุกคนในกลุ่มจำเป็นที่จะต้องมีนิมิตหรือมีภาพในอนาคต ของกลุ่มของคุณว่าในอีก สองสาม เดือนข้างหน้ากลุ่มของคุณจะเติบโตขึ้นอย่างไร จะมีผู้ไม่เชื่อพระเจ้าได้มาเป็นสมาชิกในกลุ่มผ่านสายสัมพันธ์คนรู้จักของคุณคือใครบ้าง และจะใช้บ้านของใครเป็นสถานที่ประชุมกันในแต่ละสัปดาห์ จากนั้นก็แบ่งหน้าที่กัน ใครจะทำอะไรกันบ้าง ในกิจกรรมต่างๆนะครับ อย่าลืมนะครับว่าการทำงานของพระเจ้านั้น กลุ่มของคุณจะต้องไม่ลืมอธิษฐาน ทูลเชิญพระเจ้าเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับ โดยเข้ามาร่วมผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะเชิญได้อย่างไร ก็โดยการที่ทุกคนในกลุ่มร่วมใจกันอธิษฐานทูลเชิญไงล่ะครับ พี่น้องครับสำหรับงานด้านฝ่ายวิญญาณนี้ ถ้าคุณอธิษฐานน้อย คุณก็จะเหนื่อยมาก แต่ถ้าคุณอธิษฐานมาก คุณก็จะเหนื่อยน้อย นี่เป็นสำนวนยอดฮิตของชาวคริสเตียนเราเลยนะครับ และก็สามารถเอาไปใช้ได้กับทุกเรื่อง ทุกการงานในชีวิตของเราสำหรับการอธิษฐานร่วมกันของกลุ่มเซลล์หรือกลุ่มแคร์ ผมขอแนะนำสี่แนวทางดังนี้ ข้อแรก ร่วมใจกันอธิษฐานขอโอกาส ที่จะได้พูดคุยถึงเรื่องพระเจ้าและพระเยซู ให้กับสายสัมพันธ์ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนในกลุ่มของคุณนะครับ มีโอกาสที่จะเชื้อเชิญเขามาร่วมในกลุ่ม คุณทราบไหมครับว่านี่เป็นคำอธิษฐานที่พระเจ้าโปรดปรานมาก พระองค์เป็นนักจัดเตรียม พระองค์จะสร้างโอกาสให้คุณได้ทำในสิ่งที่คุณอธิษฐานขอนะครับ ข้อสอง อย่าขอแค่มีโอกาสเท่านั้นนะครับ แล้วก็อยู่เฉยๆ และให้ร่วมใจกันอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยทำให้จิตใจของคนในกลุ่มจะมีใจที่อ่อนนุ่มลงนะครับ คุณรู้ไหมครับว่าพระเจ้าจะทำอย่างไร คือเอ่อพระองค์ก็จะเทความรักของพระองค์ให้ท่วมท้นเต็มล้นในตัวคุณนะครับ และทำให้คุณมีใจที่จะรักห่วงใยคนรอบตัวมากขึ้น และก็มีความกล้าหาญมีความปรารถนาดี อยากจะออกไปประกาศและเป็นพยาน ประกาศข่าวประเสริฐด้วยความรักของพระเจ้า ซึ่งเต็มล้นอยู่ในหัวใจของคุณนะครับ ข้อสามก็คือเอ่อให้คุณร่วมใจกันอธิษฐานขอพระเจ้า ช่วยทำให้จิตใจของคนที่คุณจะไปประกาศนั้นอ่อนนุ่มลงนะครับ คุณรู้ไหมครับว่าพระเจ้าจะทำอย่างไร มันก็มีข้อสังเกตการทำงานของพระเจ้าได้ง่ายๆก็คือ ทุกครั้งที่คุณเห็นใครบางคนกำลังฝ่ามรสุมปัญหาชีวิต อาจจะเป็นปัญหาสุขภาพ ปัญหาการงาน ปัญหาการเงินหนี้สิน ปัญหาความสัมพันธ์ในครอบครัว นั่นก็แปลว่าพระเจ้ากำลังทำให้จิตใจที่แข็งกระด้างของพวกเขาอ่อนนุ่มลงแล้วล่ะครับ มันเป็นสภาวะจิตที่พร้อมจะเปิดใจ ต่อความช่วยเหลือจากพระเจ้าและยอมรับพระคุณความรอดจากพระองค์ เมื่อคุณไปเป็นพยานและประกาศ ก็จะง่ายขึ้นมากที่เขาจะตอบสนองต่อข่าวประเสริฐเลยล่ะครับ ข้อสี่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือให้ร่วมใจกันอธิษฐานตามที่พระเยซูสอนสาวก ในมัทธิวบทที่หกข้อเก้าถึงสิบว่าเพราะฉะนั้นพวกท่านจงอธิษฐานเช่นนี้ว่าข้าแต่พระบิดาข้าพระองค์ทั้งหลายผู้สถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลก เห็นไหมครับพี่น้องพระเยซูก็ได้สอนสาวกให้ความสำคัญในการอธิษฐานที่จะให้พระนามของพระบิดาของเราเป็นที่เคารพสักการะของชาวโลกนะครับให้แผ่นดินของสวรรค์นั้นมาตั้งอยู่บนโลก คุณ ร่วมใจกันอธิษฐานแล้วหลังจากนั้นก็ให้สังเกตการเคลื่อนไหวของพระเจ้า จะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับสายสัมพันธ์คนรู้จักที่คุณอธิษฐานเผื่อเขานะครับ แล้วก็ให้คุณแท็กทีมกันออกไปพบเจอกับเขา และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะทรงนำกลุ่มของคุณเองว่าจะต้องทำอะไรต่อไปเพื่อที่จะนำเขามาเข้ากลุ่ม และได้รับพระคุณความรักของพระเจ้าเหมือนกับคุณ คุณทราบไหมครับว่าตัวแทนประกันชีวิตหรือตัวแทนจำหน่ายสินค้าในธุรกิจเครือข่ายขายตรง ภารกิจของพวกเขา จะเริ่มต้นจากการลิสต์รายชื่อสายสัมพันธ์คนรู้จัก ซึ่งก็เรียกว่าผู้มุ่งหวัง แล้วนัดพบปะเจอกันออกไปนำเสนอสินค้าพร้อมเสนอโอกาสทางธุรกิจ กระบวนการแบบนี้ก็เป็นเช่นเดียวกับการประกาศข่าวประเสริฐนะครับ แต่มีเป้าหมายต่างกัน คือตัวแทนประกันชีวิตหรือตัวแทนจำหน่ายสินค้าในธุรกิจเครือข่าย จะมีจุดมุ่งหมายเพื่อขายสินค้า และชวนผู้คนสมัครเข้าร่วมในเครือข่าย มาเป็นตัวแทนเช่นเดียวกับพวกเขา แต่สำหรับการประกาศข่าวประเสริฐและชวนคนมาเป็นคริสเตียนนั้น มันก็มีกระบวนการคล้ายกันเพียงแต่มีเป้าหมายและมีท่าทีที่ต่างกันนะครับ คือคุณออกไปนำเสนอพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์ด้วยท่าทีที่ปรารถนาดีต่อผู้มุ่งหวังของคุณอย่างจริงใจ และนำเสนอโอกาสที่ผู้คนจะได้รับพระคุณความรอด ด้วยความรักด้วยความห่วงใยพวกเขา คุณเสนอโอกาสที่พวกเขาจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น และเสนอโอกาสที่พวกเขาจะมีชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์ จากนั้นก็เชิญชวนพวกเขามาเป็นคริสเตียนเช่นเดียวกับพวกกับคุณนะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ดังนั้นในวันนี้ให้คุณเริ่มจากการลิสต์รายชื่อสายสัมพันธ์คนรู้จักของคุณก่อนเลยนะครับ ซึ่งก็คือรายชื่อผู้มุ่งหวังของคุณนั่นเอง แล้วก็นำรายชื่อคนเหล่านั้นมาให้กลุ่มของคุณร่วมใจกันอธิษฐานเผื่อพวกเขา แล้วคุณก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นกับเขาเหล่านั้น พี่น้องครับ อย่าจำกัดพระเจ้าด้วยความจำกัดของตัวคุณเอง บางทีคุณอาจจะเคยคิดว่าเขาคนนั้นไม่มีวันมาหาพระเจ้า แต่เมื่อคุณเข้ามารวมพลังกับกลุ่มเซลล์หรือกลุ่มแคร์ของคุณ คุณจะได้พบกับประสบการณ์ใหม่ที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนตลอดหลายสิบปี ในการพยายามประกาศกับเขา และนำเขามาเป็นคริสเตียนเหมือนคุณนะครับ พี่น้องที่รักมีคำพูดยอดฮิตของคริสเตียนเราอีกประโยคหนึ่งคือ ปราศจากพระเจ้าเราทำไม่ได้ และปราศจากเราพระเจ้าจะไม่ทำ อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ